นั่น ไก่พูแล้ว นั่นเดินตามมาแล้ว เรียบร้อยเลย ว่าทักทายสบายดีทุกคน นี่ก็ สิพาไป หายิงไก่แถวแคมน้ำคือเก่าแหละ เดี๋ยวเฮาสิลัดไปแถว โอ้ยนี่น้ำมันจะเบิดเลย แล้วก็เบิ่งนกเบิ่งหยังนกกินน้ำเนี่ย ไปลุ้นเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิ ได้จักโตเนาะหรือว่าสิได้พอหรือบ่ ว่าเขาบ่ได้ไปเหิงแล้ว เอาไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องจะเป็นอะไรเลย อากาศก็สิร้อนๆแน่มื้อนี้ก็ คือสิ ได้พออยู่เนาะ มันเป็นโห้ยก็มีน้ำ แต่ว่านกนี่ลงหลายนกน้อย เราจะบ่ยิงนกน้อย เราจะไปเลาะเบิ่งไก่ ไปดิ พูดเลย ลงไง เรียบร้อยเลย หักเลย ทางหลังมันทุกคน นี่ไก่ลงซาลายเลย ว่าเรียบร้อยทุกคน นก นกกดและนกกระปุด นี่ เอาให้เราได้ยินเสียงไก่เนาะ น่าจะหลายตัวอยู่ มันมาพร้อมนกนั่นแหละ เดี๋ยวมันไปทางนั้นแหละ เดี๋ยวสินำไปเบิ่ง นำไปตามห้องนี่แหละนี่ เพราะว่าทางเทิงน่าจะมีน้ำอยู่ เราจะคอยจอบไปว่าเราจะได้ยิงอยู่บ่ มันขึ้นไปนี่คำบดินเสียงปืนเข้าไปนะ น่าจะบ่ไปไกลดอก เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว นั่น ไก่พูแล้ว นั่นเดินตามมาแล้ว นั่น นี่ คักอย่างนั่น ไก่พูเนาะ เรียบร้อยแล้วมันนี่กัน ไก่พูนี่ ตัวนี้เยอะน้อยเนี่ยนี่ เดือยังบ่ทันยาวซ้ำ ยังบ่ตายคัก เหลืองเลย โอ้ย ทุกคน ถือว่าหมานี้แล้ว อ๋อแต่ ไก่พูนี่ คือว่าบ่ตัวตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ เดือยังบ่ยาวซ้ำ ยังบ่ตายครับมันบัด เอาข้อมัน โอ้ เรียบร้อย มาแล้ว ถือว่า ได้แล้วทุกคนตัวนึง มายางมาตามห้อยปั๊บมันลง ถือว่าแน่นอนขนาด แลนเข้ามาใส่เลย มาสองตัวเนาะย้อนไปแล้วตัวนึง ใส่ไม่ลงกินน้ำนะครับ นี่ก็เป็นตอนแรก เอามาจอบเป็นตอนแรก สุดยอดเลย เรียบร้อย ตัวโบใหญ่ไปไหนเนาะ ไก่ ไก่ปิง เดือกับโบยาว ดีงามเลย อ๋อตัวแน่นอนขนาดเข้ากูคอเลยทุกคน เขาก็บังไม้ มันปังเข้าไปโอ้ยคิดว่าสิบได้สิหรอก สุดยอดเลยมาเลย เอาสิ เลาะไปเบิ่งอีกแถวนะ เพื่อมันลง ตาย หาคนบ่ตายครับ โอ้ย ไปแล้วทุกคนพูด พูดเลย ยังบ่ตายครับ เดี๋ยวสิยัดยิงไว้นะ ได้ซ้ำทุกคน ป้านี่ บ่ตาย ขึ้นก็ไว้เลย คุบรถคุบหนามเลย คุบหนามเต็มมือ ขึ้นก็ไม้แล้วบ่ตาย ปืนบ่เตะครับนะ ปืนกัดย่ำ แทบซีดจนปังแล้วหลัง โอ้ นกกดหรือนกกระปูด บ่ตายยัง กับปืนเตะบาดเดียวนี้มีโอกาสได้อยู่ มีปืนกัดย่ำมันจะไปเลย จะได้ล้านปังเลย บ่เข้ามือทองมันจะเป็นยังไง โอ้ย มันขึ้นไปพูดแล้ว กงไม้สูงพูด มันคือว่าเฮาสิยัดแล้วเฮาสิซ้ำมันบินไปก่อน พอต้องเมากี่เลย เฮ็ดโอ้ สนเนี่ย ฮะ เฮาสินั่งถ้าเบิ่งอีแถวไก่ป่าลงมา แถวนี้ไก่ป่าสะหลาย